รถคันนั้นน่ะ มันเป็นของนายเหรอหรือว่าเช่ากันแน่
ฮะทำไปได้ยังไงวะ
เฮ้ยรถสีชมพู คนขับใส่เสื้อสีดำไงคนส่งรถไม่ดูเวลาเลยนะทำไมเอารถมาช้าจัง
ฮะ
เออช่างมัน
เออคือ
เออสุดสวยผมขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหม
คุณกำลัง
ผมรู้ว่ามันมากเกินไปแต่ช่วยผมหน่อยนะเป็นแฟนผมหนึ่งวันผมใช้เงินคุณเพิ่มอีกหนึ่งพันจากค่าเช่ารถเลยนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ห้าดาวเลย
เออ งั้นก็ได้
ไปขึ้นรถกัน
นี่ก็หลายปีแล้วนะคุณยังคิดถึงมันหรือเปล่า
จะเป็นไปได้ยังไงเขาอะเป็นคนจนกล้ามก็ไม่แน่นใครจะไปสน
บังเอิญจังเลยนะครับที่ได้เจอกันที่นี่
นี่นาย ปีนี้เหมือนนายจะไปได้สวยนะ
อ๋อมันก็แน่นอนอยู่แล้วปะ พวกเราไปกันเถอะ คุณเห็นไหมดูสีหน้าพวกมันดิ มันคางจะหลุดออกมาเลย
นี่คุณไม่กลัวว่าพวกเขาจะรู้ความจริงเหรอ
ก็กลัวนะแต่ผมอยากให้พวกมันกลัวผมมากกว่า
เฮ้ยมึง บี เอ็ม ที่จอดอยู่หน้าร้านของมึงหรือเปล่าวะ
อืมก็เป็นล้านอะ
หูร้านนี่กี่ล้านวะ แล้วนี่แฟนของนายเหรอ สวยนะเนี่ย
อืม แฟนกูเอง
เฮ้ยมามามาชนแก้วหน่อยดิวะ
มาเร็วสองคนนี้มัน
เฮ้ ย
นี่แกกำลังทำโชว์รูมรถเหรอ
ทำสิก็ขับซุปเปอร์คาร์หรูซะขนาดเนี้ย
ขับซุปเปอร์คาร์เหรอผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยนะ ทำไมฉันไม่เห็นนายอยู่ในกลุ่มเลยล่ะ รถคันนั้นน่ะ มันเป็นของนายเหรอหรือว่าเช่ากันแน่
เช่าเหรอ
ฮะทำไปได้ยังไงวะ จริงเหรอวะ
เอาล่ะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดตอนเนี้ยเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มขับนั้นแล้ว
เธอ
ฮะ
กลุ่มตลาดล่างแบบนั้นน่ะเราจะไปอยู่ในกลุ่มแบบนั้นได้ยังไง
อ๋อพอดีฉันสร้างสโมสรที่หรูกว่านั้นอีก พวกนายอาจจะยังไม่รู้ก็อาจจะมีใครบางคนตามหลังผมอยู่
เฮ้ยมามาชนแก้วอีกมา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  ชนเว้ยชนเว้ยเออ
นั่นก็แสดงว่านายก็อยู่ในกลุ่มสโมสรที่หรูกว่านั้นนะสิ
แน่นอนนี่ฉันก็ขับรถในสโมสรของฉัน คันที่ขับมาเนี่ยก็ราคาถูกที่สุดในสโมสร ที่ฉันทำแบบเนี้ยก็เพราะไว้หน้าใครบางคนต่างหาก อ๋อจริงสิ รู้เรื่องรถแลมโบไหมฉันคิดว่าฉันกำลังจะทำมันอยู่ ถ้าฉันเปิดสโมสร ฉันจะนัดรวมตัวอีกครั้งแน่นอน
อุ้ยแลมโบเลยเหรอ นั่นดิอุ้ยรถพวกนั้นจะแพงไปหรือเปล่าอ่ะ
แลมโบเหรอ มันต้องจองเลยนะ รอนานเลยไม่ใช่เหรอ ดูจากนายเนี่ย ดูเป็นคนกว้างขวางนะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ นายก็ต้องรู้จักนักสะสมแลมโบละสิ คุณหลุยอ่ะ นายรู้จักหรือปะ อืม ผมรู้จักเขานะ หรือจะให้ผมโทรไปหาเขาดี ว่ามีรถคันนั้นหรือเปล่า นายจะได้สั่งซื้อมันเลยไง
อ๋อ คุณรู้จักคุณหลุยงั้นเหรอ ฉันก็รู้จักเขา ทำไมนายไม่โทรสักทีอะ พวกเรารอกันอยู่นะ
เออ พอดีผมลืมมาว่าเบอร์คุณหลุยอยู่อีกเครื่องอ่ะ
งั้นฉันโทรเอง ฮัลโหล พี่หลุยใช่ไหมคะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมาเลยนะ คนใหญ่คนโตอย่างคุณน่ะจะโทรหาผมทำไม
ฉันได้ยินว่าคุณมีรถสปอร์ตอยู่ในโชว์รูมของคุณ คุณมีแลมโบใช่ไหม ฉันว่าจะยืมไปขับเล่น
คุณจะยืมวันไหนอะเดี๋ยวผมให้คนขับไปส่ง
เร็วๆนี้แหละค่ะ จริงสิ ที่นี่มีคนชื่อนัท คุณรู้จักเขาไหม เห็นเขาบอกว่าเขารู้จักกับคุณ
ใครวะ ผมไม่เห็นเคยได้ยิน นิ้งก็ระวังตัวจากพวกคนหลอกลวงด้วยล่ะ
โอเคค่ะพี่หลุย แค่นี้นะคะ คุณโกหกใช่ไหม เขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้จักกับคุณ
งูพิษ นั่งบื้ออยู่ทำไมล่ะ ไม่อยากไปหรือไง ลุกมาเร็ว
เฮ้ยทุกคนเรามาชนแก้วต่อดีกว่ามา มามา เอ้ย
ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนดีขนาดเนี้ย
ทีหลังอ่ะคิดดีๆก่อนพูดแล้วกัน เพราะคนที่ซวยอะก็คือนาย
คุณไม่เข้าใจหรอก ฮัลโหลใครอะ
จากบริการเช่ารถนะคะ
ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว วันนี้ผมพอใจมาก ผมใช้คะแนนพนักงานคนนี้อย่างงามเลย
พนักงานอะไรของคุณ เขาไปรอคุณอยู่ครึ่งวันน่ะไม่เห็นเจอคุณเลย
ฮะ ว่าไงนะ เธอเป็นใครกันแน่
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ